พระอริยบุคคล พระอริยบุคคล ก็แยกคำเป็นสามคำ หนึ่งพระ สองอริยะ สามบุคคล คำว่าพระนั้นเป็นคำยกย่อง มาจากรากศัพท์เดิมว่าวระ หรือเรามาใช้คำหนึ่งว่าพรนัตใส่สระอะเป็นประวิสัญชนีเป็นพระ แปลว่าดี แปลว่าเลิศ แปลว่าประเสริฐ ส่วนคำว่าอริยะ ก็แปลว่าไกลจากข้าศึกคือกิเลส อรินั่นแปลว่าข้าศึก พออริยะเนี่ยลงวิภัตติปัจจัย บอกว่าไกลจากอริ ไกลจากอริ อรินี้คือศัตรู ก็หมายถึงตัวกิเลสนั่นแหละ ห่างไกล ที่จริงแล้วไม่ได้ไกลไปไหนหรอก อยู่ใกล้ๆนั่นแหละ แต่กิเลสไปรบกวนจิตใจไม่ได้ เหมือนน้ำกับใบบัวอยู่ใกล้กัน แต่น้ำไม่ติดใบบัว กิเลสไม่ติดที่ ระบบใจ ก็เลยเรียกว่าอริยะ คือประเสริฐ ดีเลิศ ยอดเยี่ยม บุคคลก็คือ ที่จริงแล้วบุคคลนั้นแปลว่าผู้เคลื่อนไปสู่นรกนะ ถ้าตามอภิธรรมนั้นท่านแปลอย่างนั้น แปลว่าผู้เคลื่อนไปสู่นรก ยังเป็นคนอยู่ เพราะฉะนั้นทำให้เลยความเป็นคนไปดี ให้เป็นมนุษย์ มนุษย์แปลว่าผู้ประเสริฐ อยู่ไปใกล้เทพ พอ พอถึงขึ้นถึงเทพก็สบาย เพราะฉะนั้นขอให้เราห่างไกลข้าศึก แต่ไม่ได้หนีข้าศึกนะ อยู่ใกล้ๆนะ แต่ข้าศึกไม่ทำลาย ข้าศึกอาจจะมองเห็นเราเป็นมิตรเขาก็ได้แทนที่จะเป็นศัตรู ก็สำคัญก็คือเราต้องระมัดระวัง อริยเจ้ามีสองระดับนะ คือเป็นพระเสขะและพระอเสขะ อเสขะบุคคลแปลผู้ยังต้องศึก ผู้ผู้อเสขะบุคคลแปลว่าผู้ไม่ต้องศึกษาแล้วจบการศึกษาแล้ว เสขะบุคคลนั้นแปลว่าผู้ยังต้องศึกษา ศึกษาศึกษาเรื่องที่ให้ไกลจากข้าศึกยิ่งขึ้นไปยิ่งขึ้นไปนะ ศึกษาอย่างไรก็ลองตามไปดูนะ มีประโยชน์ต่อการศึกษาแน่นอน